มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของพระเอกดังที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน พร้อมกับครอบครัวแสนอบอุ่นของเขา อย่างคุณป๋อณัฐวุฒิ สกิดใจนั่นเองค่ะ สำหรับคุณป๋อณัฐวุฒิเป็นทั้งนักแสดงและพิธีกร โดยผลงานละครเรื่องแรกอย่างเก็บแผ่นดินก็ทำให้เขาได้รับรางวัลท็อปอวอร์ดสาขาดาวรุ่งชายยอดเยี่ยม หลังจากนั้นก็มีผลงานละครชื่อดังอีกมากมาย เช่นละครเรื่อง จิตสังหาร หมอลำซัมเมอร์ ฟ้าใหม่ คมแฝก รุกฆาต ทองเนื้อเก้า นางทาส เป็นต้น ส่วนเรื่องชีวิตส่วนตัว เขาแต่งงานกับนางร้ายหน้าสวยอย่างคุณเอ๋พรทิพย์ มีลูกชายสุดน่ารัก2คน คือน้องภูและน้องเผา เป็นครอบครัวที่ดูอบอุ่นมาก ส่วนบ้านริมน้ำของเขาจะสวยงามอลังการแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของเขาเป็นบ้านสไตล์คอนเทมโมเดิร์น สวยงาม กว้างขวาง มีพื้นที่ประมาณ 40 ตารางวา อยู่ที่ย่านปทุมธานี ใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ 2 ปี มี 5 ห้องนอน ห้องพักผ่อน ห้องครัว ห้องออกกำลังกาย ที่สำคัญดูร่มรื่น บรรยากาศดีมาก ถึงแม้จะไม่เปิดเผยราคา แต่ก็รู้ได้เลยว่ามูลค่าไม่น้อยเลยทีเดียวทั้งยังติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านกลางเมืองอีกด้วย ซึ่งในอินสตาแกรมของคุณป๋อ เราจะเห็นเขาและครอบครัวทำกิจกรรมบริเวณสนามหญ้าริมแม่น้ำกันเป็นประจำ บรรยากาศดูผ่อนคลาย เหมาะแก่การพักผ่อน ไม่ว่าจะชมวิวพระอาทิตย์ตกดิน หรือชมบรรยากาศตอนกลางคืนก็ดูฟินสุดๆ ส่วนต้นดอกจิกน้ำที่อยู่ริมแม่น้ำ เวลาออกดอกสวยงามบานสะพรั่ง ร่วงลงมาบนสนามหญ้าสีเขียวเหมือนเป็นพรมแดง สระว่ายน้ำมีขนาดใหญ่ ว่ายน้ำไปได้ชมวิวสวยๆ ส่วนใหญ่แล้วเขาชอบออกกำลังกายโดยการว่ายน้ำ และน้องภูก็ชอบว่ายน้ำมากๆอีกด้วย ภายในบ้านก็กว้างขวางเช่นเดียวกัน มีเฟอร์นิเจอร์สี two-tone แบบเรียบๆ ห้องนั่งเล่นมีโซฟาขนาดใหญ่ พร้อมติดกระจกให้ได้ชมวิวสวยๆข้างนอก บ้านหลังนี้ถือว่าเป็นบ้านหลังที่2ของเขา เพราะบ้านหลังแรกนั้นได้ขายไปแล้ว เพราะครอบครัวใหญ่ขึ้น มีลูก2คนแล้ว จึงได้มีการขยับขยาย แล้วเขาก็รับคุณแม่มาอยู่ด้วย และมีแม่นมอีกคน ปริมาณห้องจึงต้องเยอะขึ้น มีบ้านหลังใหญ่ขึ้น ห้องรับแขกและห้องครัวสามารถเชื่อมต่อกันได้เลย เป็นพื้นที่ที่ใช้บ่อยที่สุด และถือว่าเป็นศูนย์รวมของครอบครัวเป็นบ้านบรรยากาศดีของครอบครัวพระเอกคนดัง สวยงามอลังการทุกมุมจริงๆเลยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ